ฮัลโหลทุกคน เราจะมาเริ่ม vlog สัปดาห์นี้กันด้วยสัปดาห์แห่งการซื้อของแต่งบ้านค่ะไปะเริ่ม outfit วันนี้นะคะ เราใส่เป็นเสื้องงๆสอง layer แล้วก็กางเกงยีน แต่ว่าพับขาขึ้นมากับรองเท้าผ้าใบ เพราะคิดว่าต้องเดินทั้งวันอะใส่แบบนี้น่าจะสบายกว่า สีเหมือนกันปะ โดนแซวอะว่าใส่เสื้อมา match กับวันนี้ จริงๆวันนี้เรามาถึงช้านะทุกคนก็เลยแบบต้องรีบนิดนึง
It's Friday night and you are beautiful. I am so
โซนนี้แหละที่ตั้งใจจะมา จะมาตามหาพวกตะกร้ากล่องเอาไว้จัดระเบียบข้าวของในห้อง แบบนี้กี่อัน อันเดียว สองอัน
I let go of my thoughts and I go with
อันนี้น่ารักเนาะ หกร้อย อยากได้ไปวางกระถางต้นไม้อ่ะ ดูดิ
Dramatic, you're a believer
อันนี้เพิ่มเป็นสี่อันแล้วเหรอ
in a world that's filled with
ได้ของใกล้ครบแล้ว เหลือไปหยิบของใหญ่ๆตรงโกดังกัน เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ เราจะไปที่ Index วันนี้ตั้งใจจะไปหาซื้อพวกอุปกรณ์จัดระเบียบห้อง เพราะว่าเรามี plan จะทำคลิป Clean and Organize My Room ก็เลยอยากจะได้พวกอุปกรณ์พวกเหล่านั้นน่ะมาช่วยจัดระเบียบข้าวของในห้อง คือจริงๆตอนนี้ถ้า plan ไปรอบๆห้องอ่ะคือสภาพห้องแย่มาก ก็เลยคิดว่าจะต้องจัดระเบียบข้าวของเพิ่มมากขึ้นแล้วแบบอยู่ไปเรื่อยๆของมันก็งอกอะเนาะ แล้วก็ อืมมีอะไรอีกอะก็น่าจะไม่มีแล้ววันนี้ก็เป็นวันเดินเล่นหาของเนี่ยแหละ ไป นี่มาโซนนี้โซนแรกเลยจะหากล่องเก็บของเอาไว้เก็บของในห้อง เดี๋ยวขอไปหาแบบที่ถูกใจก่อนนะ โต๊ะอันนี้ก็น่าสนใจนะเนี่ย เผื่อจะเอาไว้นั่งทำงานบนที่นอน ปรับระดับได้ด้วย แล้วก็น้ำหนักเบา เอาสีไหนดี หนูชอบสีนี้ อืม คนละสี หนึ่งแถมหนึ่ง ช้อปปิ้งยามดึกกันค่ะ เรากำลังจะกดสั่งตะกร้าผ้าเนาะ อันนี้เราไปดูรีวิวใน Twitter มา แล้วก็โดนป้ายยาเรียบร้อย นี่ค่ะ เป็นตะกร้าผ้าที่มีสามชั้นแบบนี้ แล้วก็จะมีล้อเลื่อนด้วย ก็คือเลื่อนไปเลื่อนมาได้ คิดว่าน่าจะสะดวกดีเวลาแบบเราเลื่อนไปมาแล้วก็ย้ายที่ เท่าที่ดูก็คือร้านนี้น่าจะถูกสุดแล้ว เอาอันนี้ละกัน โต๊ะอันนี้แหละที่วันนั้นอยากได้แล้วก็ไม่ยอมซื้ออะ ทุกคนตอนนี้เดินมาเจอตรงโซนต้นไม้อะหนึ่งแถมหนึ่งเต็มเลย เริ่มมีความตื่นเต้น นี่สองแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่ง มีเพียบเลย อันนี้หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วกระถางก็สวยด้วยอะ <sighs> ร้อน เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วเนอะทุกคน มา เดี๋ยวเราให้ดูดีกว่าว่าเราซื้ออะไรมาบ้าง เผื่อว่าที่ใครมองหาของแต่งบ้านของใช้ในบ้านอยู่เนี่ย จะได้ไปซื้อตามกันได้เนาะ อย่างแรกนะคะ อันนี้เป็นหมอนขนาดใหญ่จัมโบ้เลย หนึ่งแถมหนึ่ง ก็คือสองใบอ่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับใครที่ไม่ได้กังวลเรื่องว่าหมอนจะต้องรองรับกับสรีระคอเราขนาดนั้นอะไรเงี้ย เราว่าอันเนี้ยก็คุ้มนะ สำหรับเราอ่ะจะชอบให้มีเครื่องนอนอ่ะถมอยู่บนเตียงเยอะๆ ก็เลยไม่ได้กังวลใจว่าหมอนนี้มันจะพอดีกับสรีระหรือเปล่า ถือว่าโอเคเลย อันนี้นะคะเป็นเบาะรองนั่ง หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกัน ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทได้สองชิ้น เราซื้อมาคนละสีกับคุณแม่นะคะ จะเอามารองนั่งบนเก้าอี้ทำงานนี่แหละ บางทีนั่งนานๆแล้วแบบแอบเจ็บก้นน่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ต้นไทรใบสักขนาดแบบจิ๋วๆกำลังดี แล้วว่าเขาเหมือนจริงมากเลยอ่ะ ก็เลยซื้อมา แต่ชิ้นเนี้ยไม่ได้หนึ่งแถมหนึ่งนะ แต่ด้วยรายละเอียดต่างๆอ่ะ เราว่าคุ้มมาก หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท มีกระถางให้เรียบร้อยเลย ส่วนอันนี้พรมค่ะ ก็เอาไว้ปูหน้าห้องอะไรแบบนี้เนาะ เขาลดอยู่เหลือ ห้าสิบเก้า บาท วัสดุก็โอเคเลย จะเป็นแบบนุ่มๆ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นโต๊ะสำหรับนั่งทำงานบนพื้น นั่งทำงานบนเตียงอะไรแบบนี้ คือโต๊ะเนี้ยเป็นโต๊ะที่ทำให้เราวอลแวร์ต้องกลับไป Index อีกรอบนึงวันนี้นะ ได้มาแล้วสักที จะได้ใช้นั่งทำงานได้แบบสบายๆหน่อย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตะกร้าผ้าธรรมดาเลยค่ะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาก แต่เราเห็นว่าทรงเขาสวยดีก็เลยซื้อมา อ้อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นลังพลาสติกเก็บของอ่ะ อันนั้นเราจะมาไว้ใช้สำหรับเก็บสต็อกสินค้าในร้านเรา เดี๋ยวไปดูกันว่าจะจุได้แค่ไหน อ่า ก็ยังเหลือที่อยู่นะ แต่ว่าหนักอึ้งเลย